ครับสวัสดีครับท่านสมาชิกแล้วก็แฟนช่องสูตรเด่นพารวยนะครับ วันนี้ผมก็ได้ นำมาตัวเลขนะครับจับชุดสองตัวนะครับสองตัวบนล่างนะครับนำมาให้ท่านสมาชิกได้เอาไปเป็นแนวทางนะครับ สูตรนี้อาจจะได้ลงไปแล้วนะครับแต่ผมก็จะคงจะมาสรุปตัวเลขให้ท่านสมาชิกได้เอาไป พิจารณาดูนะครับ ก็ดูเป็นแนวทางนะครับเผื่อชอบนะครับถ้าไม่ชอบก็ดูแล้วก็ผ่านไปนะครับเพราะว่าตัวเลขของเราก็มีเข้ามีหลุดนะครับก็ เข้ามาแล้วก็สิบงวดนะครับ งวดนี้จะเดินต่อหรือไม่ก็ให้ท่านสมาชิกได้เอาไปเป็นแนวทางนะครับตามตัวเลขที่เราได้คำนวณออกมานะครับก็มีเข้ามีหลุดธรรมดานะครับ ครับก็มาดูกันเลยนะครับผมก็คงจะไม่ แนะนำสูตรนะครับก็ว่าไปตามตัวเลขนะครับดูเอาก็ ชอบก็จัดไม่ชอบก็ผ่านนะครับ ตามสถิติของเรานะครับเลขที่ออกมานะครับเราได้มาที่สองตัวนะครับด้านบนนะครับด้านนี้ได้มาที่บางครั้งก็ได้มาที่สามตัวบางครั้งก็ได้มาที่สี่ตัวนะครับก็ มี แบบนี้นะครับอย่างนี้ก็ได้มาที่สี่ตัวนะครับด้านนี้ได้มาสองตัวนะครับ อันนี้ก็ได้มาที่สองตัวอันนี้ก็ได้มาที่ สี่ตัวนะครับแล้วแต่บางงวดนะครับบางงวดด้านนี้ก็ได้มาที่สามตัวก็มีนะครับก็ดูเป็นแนวทางนะครับ ครับก็ตัวเลขที่ออกมานะครับคือห้าสี่สี่ล่างแปดเก้านะครับเข้ามาที่เลขแปดเก้าล่างนะครับ อันนี้ก็เข้ามาที่เจ็ดเก้านะครับก็เข้ามาที่เจ็ดเก้านะครับ อันนี้ก็ศูนย์หกสามล่างศูนย์เก้านะครับก็เข้ามาที่หกสามนะครับ อ่าอันนี้ก็เข้ามาที่สี่สามนะครับเพราะว่าผมจะไม่แนะนำสูตรนะครับ อันนี้ก็เข้ามาที่เจ็ดเก้านะครับอ่าอันนี้ก็เข้ามาที่เจ็ดแปดนะครับ อ่าอันนี้ได้แปดกับเก้าก็ได้มาอ่าด้านนี้ได้มาที่ สองหนึ่งนะครับศูนย์ สองหนึ่งศูนย์แปดนะครับ ตัวเลขที่ออกมาก็สี่แปดหนึ่งล่างเก้าศูนย์นะครับเข้าบนเข้าล่างนะครับก็ ดูไว้เป็นแนวทางนะครับ อันนี้ก็เข้ามาที่ห้าเก้าแปดล่างเจ็ดเก้านะครับก็มาที่เจ็ดเก้าแล้วก็เก้าแปดนะครับก็อันนี้ก็ได้มาที่นะครับสามตัวนะครับ มีแปดมีเจ็ดมีหกนะครับก็ได้มาที่สามตัวนะครับ ต่อมานะครับด้านนี้เราได้มาที่สองตัวเหมือนเดิมนะครับหนึ่งกับสองด้านนี้ได้มาที่ เจ็ดแปดเก้านะครับนี่ก็ได้มาที่สามตัวนะครับเจ็ดก็มีอยู่สองตัวนะครับนี่หกสองตัวแล้วก็ตัดออกหนึ่งตัวนะครับ ตัวเลขที่ออกมาก็คือเจ็ดหนึ่งนะครับหนึ่งเจ็ดนะครับนี่ก็เข้ามาที่เจ็ดเก้าแล้วก็เก้าแปดนะครับ ต่อมานะครับ ต่อมาก็เข้ามาที่นะครับ หกศูนย์นะครับได้มาที่ห้าและหกนะครับหนึ่งศูนย์เก้าแล้วก็ได้มาที่สามนะครับเป็นเลขสี่ตัวนะครับบางครั้งก็ได้มาที่สามตัวบางครั้งก็ได้มาที่สามตัวนะครับอันนี้ก็ได้มาที่สี่ตัวนะครับบางงวดนะครับ เราเข้ามาที่หกศูนย์นะครับ ถือว่ามาที่เลขล่าง เดินล่างมาก็รู้สึกว่าจะไหลงวดนะครับ ครับก็มาดูกันต่อนะครับดูกันต่อว่างวดต่อไปจะเดินตัวไหนมาตัวไหนนะครับก็ลองไปพิจารณาดูนะครับ <coughs> ครับตัวเลขที่ออกมาก็ออกมาที่หกศูนย์นะครับ อ่าเข้ามาที่หกศูนย์นะครับ แล้วต่อมานะครับเราได้มาที่สองและสามนะครับสองกับสามนะครับเราได้มาที่เก้าแปดเจ็ดนะครับก็มีอยู่สามตัวนะครับแปดมีสองตัวแล้วก็ตัดทิ้งหนึ่งตัวก็เหลืออยู่สามตัว นะครับเลขที่ออกมาก็คือห้าเก้าสามล่างสี่สองนะครับงวดที่แล้วที่ผ่านมานะครับก็เข้ามาที่นะครับเก้าสามสามเก้านะครับ มาดูงวดนี้นะครับเราได้มาที่สามและสี่นะครับด้านนี้นะครับ เราได้มาที่สามและสี่ส่วนด้านนี้นะครับไล่มาที่เก้า แปดและเจ็ดนะครับ รู้สึกว่าเราจะได้มาสี่สามตัวนะครับเจ็ดก็ตัดทิ้งหนึ่งตัวนะครับก็เหลืออยู่ เจ็ดแปดเก้าแล้วก็สามสี่นะครับ ครับผมได้จับชุดไว้ก็มีดังนี้นะครับก็ลองไปดูเป็นแนวทางนะครับก็ได้มาที่สามเก้า สี่เก้านะครับสามแปด สี่แปดนะครับสามเจ็ด สี่เจ็ดนะครับก็เลขอยู่ที่ หกชุดนะครับ เผื่อชอบตัวไหนก็จัดไม่ชอบก็ดูไว้ งวดหน้านะครับว่าจะเดินต่อหรือไม่นะครับ ครับคลิปนี้ผมก็ไม่พูดอะไรมากนะครับเพราะว่าผมก็ว่าไปตามสูตรนะครับตามตัวเลขที่ออกมานะครับ เข้ามาแล้วก็เข้าไปนะครับ ถ้ามันหลุดก็คือว่าหลุดนะครับ ครับเข้ามาแล้วก็ที่นะครับแปดเก้านะครับเข้ามาที่เจ็ดเก้านะครับอันนี้ก็เข้ามาที่หกสามนะครับอันนี้ก็เข้ามาที่สี่สามนะครับเข้ามาที่เจ็ดเก้านะครับเจ็ดแปดนะครับ เข้ามาที่แปดหนึ่งเก้าศูนย์นะครับก็เข้ามาที่เก้าแปดและเจ็ดเก้านะครับ อ่าและต่อมาก็เข้ามาที่หนึ่งเจ็ดนะครับเข้ามาที่เลขล่างนะครับอ่าแล้วก็เข้ามาที่หกศูนย์นะครับเข้ามาที่เลขล่างนะครับ อ่า นะครับเข้ามาที่หกศูนย์แล้วก็เข้ามาที่เก้าสามนะครับก็สลับไปสลับมานะครับ มาดูงวดนี้จะมา หรือไม่ก็ลองไปพิจารณาดูนะครับเผื่อชอบตัวไหนก็ลองเอาไปพิจารณาดูนะครับตามตัวเลขที่เราจับมานะครับก็ได้มาที่หกชุดนะครับ อ่าส่วนมากนะครับสามกับสี่นะครับสามกับสี่ก็ อ่า ก็มี <laughs> รู้สึกว่าจะเน้นมาทั้งสองตัวนะครับสองตัวก็ลองไปพิจารณาดูนะครับชอบตัวไหนนะครับมีเก้าแปดเจ็ดนะครับเจ็ดนี้ก็ตัดทิ้งได้นะครับหนึ่งตัวนะครับ ก็ลองไปพิจารณาดูนะครับ ครับคลิปนี้ก็สรุปไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสองตัวบนล่างนะครับนำให้ท่านสมาชิกได้ไปเป็นแนวทางนะครับไปชอบก็จัดไม่ชอบก็ ดูไว้เป็นแนวทางนะครับ ครับคลิปนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับคลิปหน้าก็ค่อยเจอกันใหม่นะครับผมจะ นำมาที่สองตัวล่างนะครับ สองตัวล่างก็เดินดีมาก็หลายงวดนะครับวันนี้ก็ลองดูเป็นแนวทางนะครับก็ชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเอาไว้นะครับ ครับคลิปนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ